สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ดิฉันจะพาในงานเฉลิมฉลอง World of Fendi อ้าว นั่นใครคะคุณเบลล่า Friend of Fendi นั่นเอง วันนี้คุณเบลล่าเข้ามาในลุคของ haute couture ค่ะ ชุดนี้นะคะได้ข่าวว่าเหยียบ1 ล้านบาทเลยค่ะคุณเบลล่าเขาก็โพสไปตามมุมต่างๆ ที่ Fendi เขาจัด section ไว้นะคะ เหมือนห้องแสดงงานศิลปะ Fendi เขาเอานวัตกรรมทุกอย่าง นวัตกรรมที่ยอดเยี่ยมของ Maison มีกระเป๋า exotic จากเครื่องหนัง งานปาก หรืออะไรก็แล้วแต่ พวกนี้เป็น make to order นะคะคุณ เรียกได้ว่าโอ้ย my god ไม่ไหวแล้ว ความแพงจกตา เบลล่ายืนตรงบันไดก็ไม่ไหว ชุดนี้ได้ข่าวว่าเป็นเทคนิคของ laser cut อ้าวโผล่มาอีกอันนึงแล้วค่ะ ตรงนี้คือ section ของ hand to hand hand to hand คืออะไร hand to hand ก็คือเขาไปรวมกับศิลปิน ภูมิภาคต่างๆของอิตาลีทำกระเป๋าขึ้นมา Fendi ก็วัดลัดแล้วไปรวมกับศิลปินอีก โอ้ยไม่อยากจะคิดว่าเฟรมนี้ทั้งหมดเท่าไหรคุณเบลล่าเขาก็เอียง pose ไป pose มาอาแตะกระเป๋า แพงไหมไหวแพงไหมไหวอุ้ยใบนี้ก็ขอลูบอีกสักหนึ่งที เชยคาง งามเหลือเกินอ่ะต่อไปอุ้ยในจอนั้นชุดคุณมาก นี่มันชุดเหมือนเบลล่าเลย เพิ่งเดินพรมแดงก็มาใส่ซะแล้วตอนนี้นะคะเข้าสู่ section haute couture ค่ะ ทุกตัวคือเป็นงาน haute couture คุณ ซึ่งมองดูแล้วเนี่ยมันโอ้โหมหาศาล แล้วเฟอร์นิเจอร์ เอ้ยไม่ใช่ เครื่องประดับค่ะ เครื่องประดับเนี่ยมันก็ต้องสมฐานันดรละลิบระยับกระเด็นเข้าตาโอยตาพระไปหมด เอานี่หนึ่งชุดสองชุดสามชุดสี่ชุด อุ้ยนับไม่ถ้วน คุณคิดดูสมมติเหยียบล้านทั้งหมดเท่าไหร่เอามาอาโพบักกี้แล้ว ตอนนี้เราชมโชว์เสร็จเราก็ต้องออกไปค่ะ ออกไปรับแขกบ้านแขกเมือง ไปดินเนอร์ค่ะ Fendi เขาจัด gala dinner ด้วย แต่ตอนนี้เราจะออกไปที่ต้นใหญ่ๆได้ไหมโอ้ยจับนางไงออกได้ไม่ได้ ออกได้แล้วนะคะ ตอนนี้เราก็ออกมาที่ถนนใหญ่เรียบร้อยค่ะคุณคะจะเลี้ยวเข้าไปที่งานแล้วนะคะ ซึ่งจัดที่ปาร์คในเลิศวิลล่าค่ะ ก่อนไปก็ต้องเดินผ่านไปไฟยักษ์ที่เป็นคำว่า Fendi ก่อนค่ะ อุ้ยตายตายบางคนต้อนรับก็คือหล่อ อุ้ยกล้องหมุนเหมือนฮอลลีวูดเลยค่ะ กล้องหมุนจิกหนึ่ง จิกหมุน หมุนไป แล้วมาจิกอีกหนึ่งทีต่อด้วยจานข้าวค่ะคุณ เบลล่าลานีแคมเปญเขาเตรียมที่นั่งให้ แล้วคุณเบลล่าเขากินปลาอีก แถบผู้มีเกียรติมากมาย เบลล่าก็ทักทาย สวัสดี โอ้ยยังไงนะคะ ยิ้มเอ่ยอะไรเอ่ย ดอกไม้ก็สวย ที่สำคัญอุ้ยตายพี่บุรินทร์กรีดเสียงแหบเสียงแห้งค่ะ พี่บุรินทร์มันร้องเพลงให้ตอนกินข้าว จะหาที่ไหนได้ยกเว้นลูกค้าของ Fendi เท่านั้น พี่บุรินทร์ก็ร้องไปดิฉันก็เคลิ้มสุดยอดเลยค่ะปังมาก Fendi